สวัสดีครับ อีกไม่กี่วันปี 2568 ก็จะผ่านไปแล้วนะครับ เป็นปีที่ต้องบอกว่า โอ้โห โซเชียลมีเดียบ้านเรานี่ร้อนระอุแทบจะตลอดทั้งปีเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยคุยเรื่องอะไรกันมากที่สุด เพื่อจะได้เข้าใจกันจริง ๆ ว่าชีพจรของสังคมไทยปีนี้ มันเต้นเป็นจังหวะแบบไหนกันแน่ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้นะครับ หลักๆ เลยก็มาจากบทวิเคราะห์ 10 ประเด็นร้อนแห่งปี 2568 ของประชาชาติธุรกิจ ที่เขารวบรวมข้อมูลโดยไวไซต์แต่ว่าเราไม่ได้จะมาแค่อ่านตัวเลขกันเฉยๆนะครับ เรายังมีข้อมูลจากแหล่งอื่นๆด้วย ทั้งวิกิพีเดีย บทวิเคราะห์แบบลึกๆ จาก The Diplomat แล้วก็เอกสารข่าวต่างๆ เพื่อมาขุดคุ้ยเบื้องหลังประเด็นที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้กัน
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมาไล่ว่าอันดับ1ถึง10 มีอะไรบ้าง แต่มันคือการพยายามมองภาพใหญ่ให้เห็น คือต่อจิ๊กซอว์ว่ากระแสทั้งหมดนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยในปีที่ผ่านมา ทั้งเรื่องการเมือง วัฒนธรรม หรือว่าวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไป เหมือนเรากำลังอ่านเรื่องราวของประเทศไทย ผ่านบทสนทนาที่ดังที่สุดบนโลกออนไลน์นั่นแหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดแบบทิ้งห่างทุกเรื่องจริง ๆ ก็คือสถานการณ์ไทยกัมพูชา ผมเห็นตัวเลขแล้วยังตกใจเลยนะ engagement สูงถึง 1.2 พันล้านครั้ง
โอ้โห
มันมหาศาลมากครับ อะไรที่มันจุดประเด็นเรื่องนี้ให้ลุกเป็นไฟได้ขนาดนี้ครับ
คือจะว่าไปแล้วมันไม่ได้ระเบิดขึ้นมาตูมเดียวนะคะ ถ้าเราลองย้อนไทม์ไลน์กลับไปดูจะเห็นเลยว่ามันมีควันกรุ่นๆมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ ตามแนวชายแดนอยู่เรื่อยๆ เลย
อ๋อ เหมือนมีเรื่องยิบย่อยมาก่อน
ใช่ค่ะ อย่างเช่น เรื่องที่ทหารไทยห้ามนักท่องเที่ยวร้องเพลงชาติกัมพูชาที่ปราสาทตาเมือนธม หรือว่าเหตุไฟไหม้ที่ช่องบก มันเหมือนการสะสมความตึงเครียดมาทีละนิดทีละนิด
เหมือนรอวันปะทุ แล้วฟางเส้นสุดท้ายมันคืออะไรครับ
จุดเปลี่ยนจริง ๆ เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมค่ะ เมื่อมีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ทุ่นระเบิดนี้ปกติมันน่าจะเป็นของเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามใช่ไหมครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยมันกลับกลายเป็นระเบิดชนิดใหม่ ไม่ใช่ของเก่าตกค้าง
อ้าว
เรื่องนี้เลยเปลี่ยนสถานการณ์ไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ฝ่ายไทยเลยมองว่านี่คือการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอีกต่อไปแล้ว
เข้าใจละครับพอพิสูจน์ได้ว่าเป็นการจงใจวางระเบิดใหม่ ทุกอย่างก็เลยบานปลายทันที
ใช่ค่ะ มันนำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่เลยในวันที่ 23 กรกฎาคม ตอนนั้นรัฐบาลรักษาการของคุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็ประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต
คือเรียกทูตกลับเลย
เรียกทูตกลับเลยค่ะ ซึ่งทางกัมพูชาก็ตอบโต้แบบเดียวกันเป๊ะๆเลย บรรยากาศตอนนั้นคือตึงเครียดสุด
แล้วมันก็นำไปสู่การปะทะกันจริง ๆ ในวันต่อมา
ๆ วันรุ่งขึ้นเลยค่ะ 24 กรกฎาคมเกิดการปะทะด้วยอาวุธหนัก ฝั่งกัมพูชามีการยิงจรวดเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของไทย
โห ยิงเข้ามาในเขตที่คนอยู่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งที่อำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์แล้วก็กันทะลักที่ศรีสะเกษมีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ จนกองทัพอากาศต้องส่ง F-16 เข้าไปตอบโต้ กลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลยนะคะ มีคนต้องอพยพหนีตายจากชายแดนเป็นแสนคน
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ แต่ผมไปเจออีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน จากบทวิเคราะห์ของ The Diplomat เขาชี้ว่าเบื้องหลังการปะทะที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องชายแดนเนี่ย เอาจริง ๆ อาจจะมีเรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศซ่อนอยู่
อืม
โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชา ที่มีประเด็นเรื่องการส่งต่ออำนาจในตระกูลฮุน แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าช่วงที่วิกฤตหนักๆเนี่ย ผู้นำอย่างฮุนมาเน็ตกลับหายล่าไปจากสื่อเฉยเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าบางทีความขัดแย้งระหว่างประเทศ มันมีเรื่องในบ้านเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญ แล้วพอเรื่องมันแดงขึ้นมาโซเชียลมีเดียก็กลายเป็นสมรภูมิข้อมูลข่าวสารทันทีเลย
โอ้โห นึกภาพออกเลยครับ
มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมถูกปล่อยออกมาจากทั้งสองฝั่งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง จนกระทรวงการต่างประเทศของไทยต้องทำงานหนักมาก ในการชี้แจงกับนานาชาติ ก่อนที่สถานการณ์จะค่อยๆ คลี่คลายลงในช่วงปลายปีที่มีมาเลเซียกับจีนเข้ามาเป็นตัวกลาง ช่วยเจรจาหยุดยิง
เป็นการเปิดปีที่ดุเดือดมากจริง ๆ ครับ จากสมรภูมิข่าวสารที่ตึงเครียด เราเปลี่ยนบรรยากาศมาสู่สมรภูมิอีกรูปแบบหนึ่งบ้างดีกว่า ที่สร้างปรากฏการณ์ได้ไม่แพ้กันเลย แต่มันเป็นคนละขั้วเลยครับ มันคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่แข็งแกร่งมาก ๆ ในปีนี้ เรื่องนี้สะท้อนจากอันดับ 2 เลย วง BUS หรือ Because of You I Shine สร้าง engagement ไปกว่า 416 ล้านครั้ง
ใช่ค่ะ ความสำเร็จของวง BUS นี่เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากของพลังที่เรียกว่าแฟนดอม มันไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่ชื่นชอบศิลปินนะคะ แต่มันคือชุมชนออนไลน์ที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนสูงมาก ทั้งปั่นกระแสในโซเชียล ไปจนถึงการสนับสนุนที่จับต้องได้จริง
ที่เราเห็นกันชัดๆ ก็อย่างเช่น บัตรคอนเสิร์ตที่ขายหมดในไม่กี่นาที
ๆ ใช่ค่ะ
หรือสินค้าต่างๆ ที่แบบโซเอาตลอดเวลาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคืออำนาจทางเศรษฐกิจที่เกิดจากชุมชนออนไลน์จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ในวงการ T-pop นะคะ พลังแบบเดียวกันนี้เรายังเห็นได้จากอันดับ 4 คือกระแสหลิงออม
อ๋อ จากซีรีส์ Girls Love
ใช่ค่ะ ที่ไม่ได้ดังแค่ในไทย แต่สร้างฐานแฟนคลับระดับอินเตอร์ที่เหนียวแน่นมาก หรือแม้กระทั่งอันดับ 5 สงกรานต์ที่ปีนี้พิเศษกว่าเดิมมาก
อืม ใช่เลย ปีนี้กลายเป็น World Water Festival เต็มรูปแบบเลย หลังจากได้การรับรองจากยูเนสโก ในโซเชียลมีเดียนี้เต็มไปด้วยภาพนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเล่นน้ำที่ไทย
อืม
มันคือการส่งออกวัฒนธรรมที่ทรงพลังมาก แล้วก็มีอีกเวทีที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย คือ Miss Grand International อันดับ 10
อันนี้ก็ดุเดือดค่ะ
ทุกคนพร้อมใจกันเป็นกรรมการหน้าจอ สร้างบทสนทนาได้ทั้งวันทั้งคืน
ถ้าเรามองภาพรวมของหมวดนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าโซเชียลมีเดียได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้าง แล้วก็ส่งออกวัฒนธรรมสมัยนิยมของไทย ไปสู่เวทีโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ และที่สำคัญเลยคือ มันเป็นการขับเคลื่อนจากคนธรรมดา จากกลุ่มแฟนคลับจริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาครัฐอย่างเดียวแล้ว
จริงครับ จากพลังที่ใช้สร้างสรรค์และผลักดันวัฒนธรรมโซเชียลมีเดียในปีนี้ยังมีอีกบทบาทที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการเป็นเหมือนศูนย์กลางบัญชาการในยามวิกฤตและภัยพิบัติ
อืม
ซึ่งเราเห็นภาพนี้ชัดมากจากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ที่ติดอันดับ 3 และเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงจนทำให้ตึกสตอถล่มในอันดับที่ 8
ในภาวะวิกฤตแบบนั้นนะคะ สิ่งที่ดูเรียบง่ายอย่างแฮชแท็กเนี่ยกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย มันกลายเป็นช่องทางหลักในการระดมความช่วยเหลือ การแชร์พิกัดคนที่ติดอยู่ หรือแม้แต่การส่งต่อกำลังใจให้กัน มันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย ที่ใช้เทคโนโลยีในมือช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก
เห็นด้วยเลยครับ มันน่าทึ่งมากที่ได้เห็นพลังด้านบวกแบบนั้น แต่โซเชียลก็ยังเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ไวรัลอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะ อย่างอันดับ 9 เทศกาลเจนนี่ของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์เลย
ใช่ค่ะ เทศกาลเจนนี่นี่คือการปฏิวัติวงการอีคอมเมิร์ซไทยเลยก็ว่าได้นะ มันคือการยกระดับการไลฟ์ขายของหรือที่เรียกว่า live commerce ให้กลายเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่คนรอติดตาม
อืม
สร้างยอดขายได้มหาศาลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ถือเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่ส่งพลังมาก
แต่ก็จบลงแบบมีดราม่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องการยกเลิกงานกระทันหันก็เป็นอีกด้านของไวรัลที่ต้องจัดการความคาดหวังของผู้คนให้ดี นอกจากนี้ก็ยังมีอันดับ 6 เทศกาลตรุษจีนที่ปีนี้ดูเหมือนกระแสมูเตลูออนไลน์จะมาแรงเป็นพิเศษเลย
อ๋อ
มีการไหว้เจ้าออนไลน์ขอพรผ่านไลฟ์สดกันคึกคักมาก
ซึ่งมันแสดงให้เห็นการปรับตัวของความเชื่อ แล้วก็ประเพณีให้เข้ากับยุคดิจิทัลได้อย่างน่าสนใจ และอีกเรื่องที่ดราม่าไม่แพ้กันก็คือ SEA Games ในอันดับที่ 7 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนี่แหละค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ก็คุยกันไม่หยุด
ใช่ค่ะ มีประเด็นให้ชาวเน็ตได้ถกเถียงกันตั้งแต่พิธีเปิด การแข่งขัน ไปจนถึงพิธีปิดเลย
เรียกได้ว่าโซเชียลมีเดียปีนี้ทำหน้าที่ทุกอย่างจริง ๆ ครับ ทั้งเป็นสมรภูมิข่าวสาร เป็นเวทีของซอฟต์พาวเวอร์ เป็นศูนย์ช่วยเหลือยามภัยพิบัติ แล้วก็เป็นพื้นที่ของสารพัดดราม่ากับไวรัล แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่แม้จะไม่ติดท็อป 10 แต่ก็เป็นที่พูดถึงเยอะมาก อย่างเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจสุดๆ ของทีมฟุตบอลม้ามืด หมอนทองวิทยา
อารมณ์ยักษ์ในฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสี ที่แม้สุดท้ายจะได้ไม่ได้แชมป์แต่ก็ได้ใจคนทั้งประเทศไปเต็มๆเลย มันเป็นเรื่องราวที่พิสูจน์ว่าพลังของโซเชียลสามารถสร้างฮีโร่ตัวเล็กๆ ให้กลายเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนจำนวนมากได้
จริงครับ และอีกประเด็นการเมืองใหญ่ส่งท้ายปีที่ต้องพูดถึงก็คือ การที่คุณอนุทินชาญวีรกูล ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย ซึ่งก็สร้างบทสนทนาที่เข้มข้นบนโลกออนไลน์ส่งท้ายปีกันไป
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดของปี 2568 จากประเด็นเหล่านี้ มันมีเส้นเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือปีนี้เป็นปีที่ Social Movement หรือการขับเคลื่อนสังคมผ่านโซเชียลมีเดียมันมีบทบาทอย่างแท้จริง ผู้ใช้งานโซเชียลไม่ใช่แค่ผู้รับสารอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นผู้สร้างกระแส และผู้กำหนดทิศทางของบทสนทนาในสังคม
อืม
ตั้งแต่เรื่องใหญ่ระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไปจนถึงเรื่องราวเล็ก ๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจเลย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าพลังในการกำหนดวาระของสังคม มันย้ายจากสื่อกระแสหลัก มาอยู่ในมือของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าขบคิดต่อสำหรับปีนี้ เราได้เห็นพลังของโซเชียลมีเดียในทุกมิติเลย ทั้งด้านที่สร้างสรรค์ อย่างการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์หรือการช่วยเหลือกันในยามวิกฤต แล้วก็ในด้านที่ทำลายล้างอย่างการเป็นสมรภูมิข่าวปลอมในความขัดแย้ง มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากจริง ๆ
นั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามสำหรับวันนี้เลยนะครับ เมื่อเรามองไปข้างหน้าถึงปี 2569 ที่กำลังจะมาถึง โดยสถานการณ์ชายแดนที่ยังคงเปราะบาง และการเมืองในประเทศที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มันน่าสนใจมากว่า พลังของผู้ใช้งานโซเชียลที่เราเห็นกันตลอดปีนี้ จะถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนประเด็นไหนให้กลายเป็นวาระแห่งชาติต่อไป และบทเรียนจากปี 2568 จะสอนให้เรารับมือกับคลื่นข้อมูลข่าวสารที่ทั้งสร้างสรรค์และอันตราย ที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดนี้ได้อย่างไร